มาเริ่มต้นออเดิร์ฟด้วยหุ้นรายตัวสักนิดหนึ่งฮะสำหรับวันนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับสำหรับสองหุ้นนี้นะฮะคนละกลุ่มนะกลุ่มแรกไปที่โรงพยาบาลกันก่อนนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาใช่ไหมครับคุณณชัยครับเรื่องของ
ครับ ครับ
BCH เป็นไงบ้างครับ
ก็เป็นงานสัมมนาของหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจนะครับที่ร่วมกับทางด้านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับก็มีการเชิญผู้บริหารระดับสูงนะครับก็มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทนะครับ
ครับ ฮะ
แล้วก็ มีการเชิญ นายแพทย์
ครับ
เฉลิมหานวานิชนะครับซึ่งก็เป็นประธานกรรมการบริหารของกลุ่มโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับหรือหุ้น
ครับ
BCH ที่เรา รับทราบกันดีนะครับเขาบอกว่ากรณีที่คณะกรรมการเฉพาะกิจของสำนักงานประกันสังคมนะครับมีข้อสรุปเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเงินชดเชยสำหรับโรคร้ายแรง
อือฮึ ครับ
นะครับแล้วก็จะมีการปรับราคา อัตราการจ่ายนะครับจาก
อือฮึ
เก้าพันแปดร้อย บาทเนี่ยเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับอันนี้เขาก็บอกว่าจะมีการประกาศใช้อย่างเป็นทางการในช่วงต้นปี
อือฮึ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับ
นะครับแล้วก็คาดว่าจะทำให้ BCH เองได้รับประโยชน์จากฐานผู้ป่วยประกันสังคมที่มีอยู่มากกว่า หนึ่งจุดศูนย์สาม ล้านรายนะครับจากโควต้าทั้งหมดประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านรายนี่แสดงว่าเขาเปิดรับได้อีกใช่ไหมครับเนี่ย
อ่ายังได้อีกฮะอีกได้เกือบเกือบแปดแสนรายนะนะครับนะฮะ
ยังได้ใช่ไหมครับ อืมเขาบอกว่าขณะเดียวกันเองเนี่ยทางด้าน BCH เองก็มีแผนที่จะขยายโรงพยาบาลในช่วงต้นปีนะครับแล้วก็คาดว่าจะช่วยให้อัตราการ เติบโตของผู้ป่วยประกันสังคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเพิ่มขึ้นมาอีก สี่หมื่น รายนะครับแล้วก็อาจจะได้โควต้าเพิ่มขึ้นถึง สอง ล้านรายนะครับขณะที่ความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการคัดเลือกโรงพยาบาลเอกชนในประเทศไทยนะครับที่จะ
อืม
เพื่อรับการสนับสนุนนะครับจากรัฐบาลคูเวตแล้วก็มั่นใจนะครับทางด้านนายแพทย์เฉลิมเขาบอกมั่นใจว่า BCH เองเนี่ยจะติดหนึ่งในสามของโรงพยาบาลที่ได้รับการคัดเลือกนะครับเนื่องจากมาตรฐานของการรักษาตอบโจทย์แล้วก็อัตราค่ารักษาที่เหมาะสมนะครับสำหรับผู้ป่วยชาวคูเวตที่เข้ามารักษาเออเข้ามารับการรักษานะครับปัจจุบันเองเนี่ย BCH นะครับ ก็มีสัดส่วนผู้ป่วยต่างชาติอยู่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยผู้ป่วยคูเวตที่หายไปก่อนหน้านี้เองเนี่ยก็ส่งผลกระทบไม่ได้มากนักนะครับนิดเดียวนะครับ
ครับ
แล้วก็เขาบอกว่าเนื่องจากผู้ป่วยของกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม วี เองเนี่ยยังคงขยายตัวได้ค่อนข้างที่จะสูงนะครับแล้วก็มีกลุ่มผู้ป่วยตะวันออกกลางเข้ามาเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เข้ามารักษาเกี่ยวกับเรื่องของการ ฟื้นฟูกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็การรักษาผู้มีบุตรยากนะครับนะ
ครับ
วกมาตรงกลุ่มผู้ป่วย ซี แอล เอ็ม วี นี่
อือฮึ
ต้องต้องยอมรับนะครับว่าเพิ่มขึ้นในทุกๆโรงพยาบาลจริงๆนะครับนะครับ
ครับ อืมใช่ใช่ อืมผมเห็นอย่างบางทีอย่าง พญาไทเปาโลเงี้ย
เออ
ผมเข้าไปเนี่ยเมียนมาเยอะนะ เมียนมากัมพูชา
เออ ใช่ครับคือคือเมียนมากัมพูชาที่
เออ ครับ
กลุ่มกลุ่มที่เขาเข้ามาเนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่เป็นกลุ่มที่ที่เข้ามาใช้แรงงานในประเทศนะ
อ่าไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย
<laughs> เป็นเป็นกลุ่มแบบมีสตังค์หน่อยเออคนรวยคนรวยเป็นกลุ่มคนรวยในประเทศของเขา
อ่าคนรวยอะนะคนรวยเลยคนรวยที่นู่นเลยนะฮะ ครับอืม
นะครับที่ที่คอนโดผมก็มีนะครับมีกัมพูชามาอยู่กันก็เป็นกลุ่มคนรวยคนมีสตังค์อ่ะ
ครับ อ๋อ
เออคนมีสตังค์มาอยู่กันเออ
อ่าอ่าอ่าใช่ แล้วพวกนี้ค่าใช้จ่ายต่อหัวสูงนะ
สูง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 
เออเพราะบางทีโรคอย่างบางทีที่บ้านเขาไม่มีไงในแง่ของการรักษาแล้วก็บ้านเราถือว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกนะ
เออใช่ใช่ ใช่ เออเข้าออกเข้าออกโรงพยาบาลง่าย
ในแง่ของการดูแลรักษา อ่าเข้าออกได้เข้าออกง่ายนะฮะเพราะฉะนั้นก็แน่นอนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นน่าจะเป็น
ครับ
upside อย่างหนึ่งนะสำหรับตัว BCH แล้วก็กรณีคูเวตนะเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับคือ
ครับ อืม อืม ครับ
ผมได้คุยกับหมอเหลิมเมื่อวันเสาร์เนี่ยแกบอกว่าเขาจะไม่ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะว่าโรงพยาบาลไหนบ้าง
อืม อืมครับ
แต่เป็นที่รู้กันว่าเขาเนี่ยมีการขอ rate ราคา และก็เรื่องของบริการจาก BCH ไปแล้ว อ่าเพราะฉะนั้นน่ะ
อืมครับครับครับ
ถ้าปกติถ้าเขาไม่ขอแสดงว่าเขาไม่ได้สนใจ
ครับ
แต่ถ้าเขาขออันเนี้ยน่าสนแล้วครับว่าเอ๊ะเขาก็จะมีว่าแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยมี
ครับ
list ในแง่ของการให้บริการอะไรบ้าง
ครับ
ราคาเป็นยังไงก็จะขอในโรงพยาบาลที่เป็นลักษณะที่เป็นโรงพยาบาลที่รับผู้ป่วยต่างชาติตรงนี้เข้าไปดูแล้วเขาก็จะตรงนี้เขาก็จะ
ครับ
มีการ สนับสนุนในแง่ของคนในประเทศเขามาในแง่ของการรักษานะครับแต่เขาจะไม่ประกาศนะเห็นหมอบอกว่าเขาจะไม่ประกาศขึ้น
ครับ อื ม
list ว่าโรงพยาบาลหนึ่ง
ครับ
สอง สามนี่เขาจะไม่ประกาศนะฮะแต่เขาใช้วิธีดีล
ครับ
กันเป็นการภายในนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวรอนะครับว่าไอ้ตรงนี้จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับ BCH มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับถ้าเราเหลือบไปดูราคาหุ้นครับคุณนายชัยครับ BCH เนี่ยเพิ่งจะเริ่มขึ้นมานะในรอบนี้นะ
ใช่ครับใช่ครับคือคือคือตอนเนี้ยแนวต้านของเขาเนี่ยคือคือสิบหกจุดแปด
อ่าเป็นไงฮะดูแล้ว ครับ อืม
ขึ้นมาชนประมาณ สามสี่ รอบละแล้วก็ไม่ผ่าน
ครับ
เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับว่ารอบเนี้ยจะผ่านหรือเปล่า
อือหือ ครับ
นะครับแต่แต่สัญญาณทางเทคนิคเนี่ยคือขึ้นมาเป็น V shape ละ
อืมครับ
นะครับก็ก็มีแรงซื้อนะครับมีแรงมีมีวอลุ่มเข้ามาค่อนข้างที่จะ
อือหือ ครับ
เพิ่มเพิ่มมากขึ้น
อือหือ
นะ ครับในในช่วงประมาณสัก
ครับ
ที่ที่ดัชนีมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมา
อืม
นะครับน่าสนใจนะครับหากผ่าน
ครับ
สิบหกจุดแปดศูนย์ บาทขึ้นมาได้เนี่ย
อือหือ
ก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ สิบสี่จุดสี่ สิบสี่ เอ้ย สิบเจ็ดจุดสี่ กับ สิบเจ็ดจุดห้า บาท
อืม
ได้อีกครั้งหนึ่ง
อ่านี่เดี๋ยวรอดูนะฮะอันนี้ที่เชิงของราคานะครับ
ครับ